สวัสดีครับและนี่คือรายการ Idol i go เทปพิเศษ วันนี้เรากลับมาพบกับน้องแอนนี่ เพราะว่าแอนนี่เคยไปเที่ยวกับรายการมาทีละที่ประเทศลาว
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ Anny AKP ค่ะ ตอนนี้ก็อายุ สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ วันนี้เลย
อ๋อวันเกิด วันนี้วันเกิดโอ้เออช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของแอน ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ปรับตัวค่ะ เข้าปีใหม่ใช่ไหม เราก็ต้องเริ่มอะไรใหม่ๆ ตอนนี้เราก็เริ่มแบบว่าได้กลับเข้ามาสู่วงการ
อืม ศิลปินอย่างนี้ป่ะใช่ไหมเออสู่วงการบันเทิงใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ได้ยินว่าไป
ไปร่วมรายการรายการหนึ่งชื่อ
รายการมา
Idol Paradise ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เหมือนว่าจะเป็นสิ้นเดือนอะไรอย่างนี้ป่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ
อ๋อ
ช่องสามค่ะ
เข้าปีใหม่ละ มีอะไรใหม่ ๆ ให้แบบคนดูหรือแฟนคลับเราเนี่ยที่จะเห็นอะไรใหม่ ๆ จากเราบ้าง
ปีนี้หลายอย่างอาจจะทำให้แบบหนูดูโตขึ้นค่ะ แล้วก็หลายๆอย่างทำให้แบบว่าเราอยากจะแบบพิสูจน์ตัวเองมากขึ้น และทุกคนก็จะได้เห็นแบบความสามารถของแอนในมุมต่างๆมากขึ้นแน่นอนค่ะ
จะเรียนอะไรต่อได้คิดไว้ไหมเอออยากทำอะไรต่อเออ
ตอนนี้ ที่คิดไว้นะคะ ที่สามารถแบบต่อยอดในสายอาชีพเราได้ก็น่าจะเป็นพวกนิเทศค่ะหรือว่านวัตกรรมค่ะ
อ่า นิเทศ อยากเรียนอะไรเป็นแบบโฆษณาเหรอหรือว่าเป็น
เรียน การแสดงค่ะการแสดงกำกับการแสดงแบบ
การแสดงเลยอ๋อ แปลว่าวันหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสเห็นแอนนี่
ไป
เป็นเป็นดาราหรืออะไรงี้ก็ได้หรือเปล่าใช่ไหมในอนาคตเนาะ
อุ๊ย ใช่ถ้ามีโอกาสนะคะก็
เออ
รับยินดีเสมอค่ะ
โอ้โหมาติดต่องานใช่ไหมติดต่องานได้
<laughs> ได้
หลังจากผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยที่เราไปเที่ยวกับ Idol i go มาเราได้ไปฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
ก็หลังจากที่ไปตอนนั้นเราไปสปปลาวกันกับพี่มิวนะคะ
ใช่
ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าโลกแบบหนูได้เปิดโลกมากขึ้น หนูบอกก่อนเลยว่าหนูไม่เคยไปเลยสปปลาว
อ่าครั้งแรก
แบบไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นยังไง
เลย
พอเราได้ไปเรารู้สึกว่า อืม เราได้รับแบบความอบอุ่นนะคะเขาแบบ
อืมอ่าจากคนที่นู่น
ใช่ใจดี แล้วก็พอเรากลับมาอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าอ่ะเราอยากจะทำอะไรที่ทำทำตามความฝันของเรา
อืม
ความฝันสูงสุดของเรา ที่เราอยากจะเป็นไอดอล เราอยากจะทำให้ทุกคนมีความสุข เราต้องทำอะไรบ้าง หลังจากนั้นอ่ะ แอนก็ลองกลับมาแบบพิจารณาตัวเอง แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราแบบได้หยุดอยู่บ้าน เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะได้โอกาสแล้ว หนึ่งเลยนะคะ คือเราแอนอะซ้อมร้องเพลงและซ้อมเต้นทุกวัน
อืม
ถึงแม้เราจะไม่ได้ใช่ทุกวันค่ะ
ว่า
คือหนูเป็นนักกีฬาบาส
อืม
เราก็ต้องไปซ้อมบาสก่อน แล้วตอนเย็นเรากลับบ้านมาเราก็ซ้อมเต้น ซ้อมร้องเพลง เพื่อให้แบบ skill ของเรามันไม่หายไปค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะเราต้องกลับมาใช้ความสามารถตรงนี้ของเราให้มีประโยชน์มากขึ้น แล้วก็ได้ทำตามความฝันของเราด้วยค่ะ
อืมโอ้เป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องที่ดี
ใช่
นี่นี่เหมือนได้ยินมาว่าแอนกลับมาเล่นบาสแบบจริงจังอีกรอบละใช่ไหม
ใช่ ใช่หนูเคยหยุดไปพักหนึ่งช่วงที่ทำงานหนักๆ
อ่า ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่าแบบ ตอนนั้นร่างกายเราก็ไม่ค่อยแข็งแรงใช่
ไม่ไม่พร้อม อ่า
ช่วงนี้ก็ซ้อม ซ้อมทุกวันเลยค่ะ ซ้อมบาสทุกวัน ซ้อมเสร็จก็มาซ้อมเต้นใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าพอเราได้เล่นบาสเหมือนมันเป็นการคลายเครียด
อืม อืม
เหมือนแบบพอเราได้เรียนหนังสือมาแล้วมาเล่นบาสต่อ เราก็รู้สึกว่าอ่าได้ผ่อนคลายร่างกาย
อ่า
ได้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นกีฬาที่สนุกค่ะ
หน้าแบบสวยขึ้นนะ สวยไหมสวยขึ้นไหม
อุ๊ย
สวยขึ้นไหม เนาะเออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เจอกันตั้งนานหนึ่งปีเนี่ย พอมาเจอกันปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าโหแอนตัวเล็กลงตัวบางลงมากๆเลย
อุ๊ย
ทำยังไงมันถึงได้แบบ
อืม
เออ สลิมขนาดนี้
คือจริงๆแล้วแอนไม่ได้มีเคล็ดลับแบบเยอะขนาดนั้น แล้วก็ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ยังต้องยังยังต้องลดอีกยังต้องแบบทำพยายามต่อไป
อ่าอ่า
เพราะว่าถ้าเราแบบทำงานตรงนี้อะเราก็อยากจะให้เราดู healthy ใช่เราก็เลยรู้สึกว่า
อ่าใช่ดูดีสุด อ่าดูดีสุด
แต่ว่าหนึ่งเลยในการลดน้ำหนักคือเราห้ามเครียด เพราะว่าหนูเคยเครียดเครียดในการลดน้ำหนักแบบทำไมถึงไม่ผอมสักทีทำยังไงก็ไม่ผอม
อ๋อ
พยายามลดเท่าไหร่เราก็น้ำหนักขึ้น
ก็ขึ้นอย่างเดียวอ๋อ
ใช่ เพราะว่าเราเครียด เราคิดอย่างเดียวว่าเราต้องอด เราต้องไม่กิน
อืม
ใช่ แต่ตอนเนี้ยหนูคิดแค่ว่าเราอะกินแค่อยู่
ก็เหมือน แคลอิน แคลเอาท์ใช่ไหม
ใช
กินแล้วก็ออกกำลังกาย
่ ถ้าเราถ้าเราไม่หิว เราก็ไม่ต้องกินหลายครั้งที่แอนหิวอย่างเงี้ย
ก็เราไม่กิน
แอนก็อาจจะกินน้ำเปล่าก่อนหรือว่าอาจจะกินเป็นพวกผลไม้ทำให้แบบว่าร่างกายเราแบบ
อ่า มันอ่ะ นิดนึง
ไม่ได้หิวโหยเกินไป พอเราไปกินข้าวเราก็จะรู้สึกว่าอ่าเรากินไม่ค่อยเยอะ เออแต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องชนะใจตัวเอง สมมติว่าข้าวเที่ยงอย่างเงี้ยเราก็อยากกินแบบข้าวหน้าปลาไหล
อืม นู่น
แต่เราก็อยากกินแซลมอนเราก็อยากกินสเต็กอะไรเงี้ย
นู่นนี่นั่นอ่า แต่กินไปหมดเลย
เลือกอย่างเดียวก่อน เลือกอย่างเดียวก่อนนะทุกคน
อ่ะ
วันนี้กินแค่อย่างเดียวก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้มันไม่ได้หายไปไหน
พวกนี้ก็ค่อยกลับมากินที่เราอยากกินต่ออ่า
เออพรุ่งนี้เราเออใช่ แบบวันนี้กินสเต็กไปอ่ะตัด พรุ่งนี้ค่อยกินข้าวหน้าปลาไหลอ่ะข้าวหน้าปลาไหลกินแล้วตัดอ่ะค่อยไปกินแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ช่วงเนี้ยโควิดกลับมาอีกแล้ว โหพอเจอรอบสองเนี่ยเข้าใจว่ามันน่าจะมีหลายๆคนที่รู้สึกว่า
ใช่ใช่
โหท้ออ่ะ เหนื่อยไม่ไหวละ
อืมอืม
แอนมีอะไรอยากจะให้กำลังใจคนเหล่านี้บ้าง
สำหรับเหตุการณ์โควิดตอนเนี้ยแอนรู้สึกว่าครั้งสองที่มันกลับมาเหมือนเราแบบไม่ได้ตั้งตัวค่ะทุกคนไม่คิดว่ามันจะกลับมาอีก
อ่า
เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ว่าแอนอยากจะบอกว่าทุกฝันร้ายอะค่ะ มันมักจะผ่านไปไวเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบ
อืม
อย่าเพิ่งท้ออะอดทนอีกนิดนึง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะถึงแม้ว่าเราจะมีเราจะเคยมีเป้าหมายอย่างนี้ แต่ว่าคนเราทุกคนมันต้องมีหนึ่ง สอง สามอยู่แล้วค่ะ ถ้าเรายังทำเป้าหมายที่หนึ่งไม่ได้ เราลองเปลี่ยนเป้าหมายไหม เราลองทำเป้าหมายที่สองของเราก่อนไหม เพื่อให้เพื่อให้สิ่งที่เราอยากได้อะมันสำเร็จไปทีละอย่าง
อ่า
ก็สู้ๆนะคะเราจะผ่านมันไปด้วยกัน
ก็คือ อ่า มันก็เหมือนเราต้องปรับตัวเพื่ออยู่กับมันให้ได้
ใช่ๆเพราะว่าอีกหน่อยอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ไหมเออ
New normal ใช่
New normal ใช่ New normal
อีกหน่อยเราก็ต้องใส่แมสเราก็ต้องแบบใช้ชีวิตแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะมันคือการปรับตัว คือคนเราอะเกิดมาเพื่อต้องปรับตัวอยู่แล้ว เราต้องปรับตัวเข้าหาเพื่อน
ใช่ อ่า
เราต้องปรับตัวเข้าหาทุกคนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำได้แน่นอนค่ะ
อ่าเป็นกำลังใจทุกๆคนเนาะ สู้
สู้ๆนะคะ
ให้แอนฝากช่องทางการติดตามหน่อย
สำหรับใครที่ เอ่ออยากจะสนับสนุนแอนนะคะ แอนก็มี ไอ จี ค่ะ Anny Akp Facebook ก็เหมือนกัน Anny Akp แล้วก็ TikTok ก็เหมือนกันค่ะ Anny Akp นะคะ และตอนนี้ที่สำคัญที่สุดเลยในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมทางช่อง สาม เวลวันอาทิตย์เวลา หกนาฬิกายี่สิบ นาทีนะคะ มีรายการ Idol Paradise ซึ่งเป็นรายการที่แอนกำลังซุ่มซ้อมและก็ทุ่มเทกับมันมาก ๆ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือ Anny AKP ครับ เย
ขอบคุณค่ะ
้
มาริน มาริน คุณยายสวัสดีค่ะ เอา
ให้ของขวัญ
มาได้ยังไงเนี่ยโอ้ยขอบคุณค่ะ คุยรู้ได้ยังไงอ่ะ
หมายถึงว่ารู้ได้ไงคือมาวันเกิดเหรอ
แม่พี่บอกเหรอเออว่าว่าเออใช่ใช่
ก็เซอร์ไพรส์ไง
เอ้ย น่ารักที่สุดเลยเต้า
เย้
ขอบคุณค่ะ นี่อยู่ด้วย ป่ะ
Happy birthday นะคะพี่แอนนี่
ขอบคุณค่ะ
พี่แอนนี่คนสวย
<laughs> น้องมารินก็สวย สวยกันเอง นี่น้องมารินค่ะ ที่ Idol Paradise นะคะ แนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ มาริน Idol Paradise นะคะ
ยังไงฝากติดตามรายการพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มามาครบแล้วค่ะ มาครบแล้วอ๋อเดี๋ยวมาเพิ่มโอ้อะไรอ่ะ
มีเซอร์ไพรส์ไหม ใครอะใครอะ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เหรอ จริงปะเนี่ย
ให้จับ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 
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ให้จับ
พี่มิวเหรอ
ใช่เหรอ
เกินไปหรือเปล่า
เวอร์แกชวนเหรอ
ไม่ได้ชวนไอ้ชวนไปแล้ว แต่เขาไม่ว่า
ไหนหันไปดูดิหันไปดูดิหันไปดูดิ
มาจริงวะเนี่ย มาจริงวะเนี่ย
หันไปดูดิหันไปดูดิ
เจมิวโอ้ยนี่บอกไม่มาไง
เขานัดกันแล้วแหละก่อนหน้านี้แหละ
หุย
นัดกันแล้วแหละก่อนหน้านี้แล้วก็แล้วก็อยู่ดีๆเมื่อเช้าพี่มิวมาไหม
เต้นหนูดีมากเลย อยู่เออแล้วอยู่ดีๆแอน
มาบ้านไหม
ไม่ประเด็นหนูคิดอยู่รู้อยู่แล้วว่าพี่มิวไม่ว่างไง แต่ว่าชวนไปเผื่อแบบเออฟุกมา
ไม่ได้บอกออกวันไหน
ติดธุระพอดี
พอดี ไอ้เจ้า
อ๋อ
ทำไมอ่ะฮะ
ไหนๆนะวันเกิดนะ
อย่าไปกัดเขาดิ บ้าบ้า
ก็เจอวันเกิด
ทุกคน ไม่ใช่เล่นๆแล้วค่ะ
กัดจริงอะ
เจอวันเกิด เจอวันเกิด
ยี่สิบค่ะ ไม่ต้องถามว่าขายยังไง เห็นแล้ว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 ไม่ต้องชู้เลยเห็นแล้วเฮ้ย
คือแบบ
เดี๋ยวนะ
คือมันแบบโควิดแล้วแม่หนูไม่ให้มาไงเพราะว่าเออ นั่นแหละแล้วหนูก็แบบนั่งรถมาหนูแบบไม่หนูอยากมากับพี่แต่ว่าแบบแม่หนูไม่ให้มา
โอ้ อันนี้แม่รู้ไหม โอ้
ไม่แต่ว่าแบบหนูแบบไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไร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 
แต่หนูก็มา
แล้วเรามายังไงเรามายังไง
หนูก็
มาเองเหรอ
ไม่ไม่ไม่หนูก็นั่งรถมาแล้วก็ เออขึ้นแท็กซี่มาแล้วก็บอกพี่เขาเนี่ยแหละแต่คือแบบ
โอ๊ยไม่มี
หนูแบบไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้แม่คุยกับแม่ให้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่หมิงเราอยู่เราต้องแบบ
โอ๊ย ไม่เป็นไร
ช่วยกัน
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดเดี๋ยวล้าง
เพราะยังไง
เออ
แอลกอฮอล์ก่อนเลยล้างแอลกอฮอล์ก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
แม่คุยกับแม่น้องให้หน่อยได้ไหมน้องอยากมามากเลยแต่แบบโควิด
หนูแบบไม่ไม่อยากหนูไม่อยากทะเลาะกับแม่แต่ว่าแบบหนูก็อยากมาแต่หนูก็ไม่อยากให้แม่เสียใจแต่แต่หนูก็มาแล้วหนูแบบ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ก็เคยเป็นไม่เป็นไรพี่ก็เคยเป็นแม่จะเข้าใจเชื่อพี่ไม่เป็นไร
พี่หมิง
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไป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 สนุกกันไปสนุกกันไม่เป็นไรนะ
ไม่ต้องร้องมันมันเกิดปาร์ตี้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเคลียร์กับแม่ให้เดี๋ยวเคลียร์กับแม่
แบบมาแล้วแบบจะทำให้พี่ลำบากไหมอ่ะ
โอ๊ยไม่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 เลยไม่เลยไปไปไป
แล้วลูก
วันนี้เป็นวันแห่งการเซอร์ไพรส์มากหนึ่งเลยนะพี่มิว มาตอนแรกบอกว่าไม่ว่างก็มาน้องมาลิน น้องมาลินที่อยู่ดีๆก็โผล่มาโดยที่ไม่ได้เตรียมใครทั้งนั้นและก็ไม่ได้บอกใครและและเอาแต่บอกบอกเหมือนบอกแม่พี่ใช่ไหม
เออไม่ว่าง เออว่าไม่ได้มาหนูเห็นอยู่
แล้วก็เออใช่ส่วนมิงมิงโอ้ยไปน้องติดโควิดที่ขอนแก่นแล้วน้องก็ยังมาหานะคะ
เออ หนูหนูไม่ได้ติดโควิด
ไม่ได้ติดโควิดแต่ว่า
สถานสถานการณ์
ก็ ติด
ติดปุ๊บ
เออติดสถานการณ์จริงๆแล้วอ่ะน้องอ่ะไม่ควรมาเพราะที่ขอนแก่นปลอดภัยกว่ากรุงเทพตอนนี้เออแต่ว่าน้องก็ฝ่าโควิดมาขอบคุณนะ
เป็นเนี่ยเป็นเออ
เพราะว่าอยากมาเซอร์ไพรส์
โอ้ยวันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยทุกอย่างเลยเฮ้ย
แล้วนี่ทำไมอ๋อแล้วก็ เออ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Oh oh Birthday to you.
Happy birthday
Oh oh Happy birthday to you. Oh oh Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
โอ้ยไหนบอกไหนบอกไม่มีเค้ก
เอาเลย
Happy birthday
เพลงพ่อมันกว่าอีก วันนี้ก็
เราเป็นแบบ Wonder Woman นะ
ขอให้อยู่ด้วยกันถึงปีหน้านะทุกคน
ค่ะ
ขอให้ไม่เป็นโควิด
เนี่ยเป่าเนี่ยก็เป็นละ
นี่คือนี่เป็นรูปเจแอนนี่เลยนะ
สุดยอดอ่ะ อันนี้เค้กไอติมหรือเปล่า มา มาเราจะมาอ่านเรียงความกันนะคะ
เอ้ยของขวัญยังอยู่ในรถอยู่เลยอะ
เขียนนิดเดียวเอง มา รวยรวยเฮงเฮงอุ้ย
อุ้ยเขาจุด
รวยรวยเฮงเฮงสุขสันต์วันเกิดมีความสุขมาก ๆ สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่ง ๆ ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น Love you and God bless you. Thank you. ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ
อาตัดเค้ก
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
จริงหรอกพี่เหรอ
เนียนไหม โอ้ยเดี๋ยวเค้กหล่น
ถ้าเค้กตกน้ำพริก
พี่ซึ้งเลยอ่ะเมื่อกี้
ดีไหม
คุณแม่ คุณพ่อด้วยเหรอ
น่าไปค่อยคุณแม่ค่ะ
ดีๆนะถ้าเขาแอบมาเองนะจะตายแน่ ตายแน่
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นบอกก่อน
เมื่อกี้เหตุการณ์ที่หนูพูดไปที่หนูบอกว่ามันพูดไม่ได้ แล้วหนูก็คือมันคือเรื่องไม่จริงก็คือเรื่องโกหกค่ะ แล้วก็แม่น้องๆแม่น้องอยู่ทางนู้นหนิงแกล้ง
อ่ะไปตรงนู้นแบบแล้วเดี๋ยวเรียก
ตอนแรกบอกว่ามาไม่ได้ไงเลยแบบโอ๊ยหนูอยากมาหนูเลยมาเลย
มุม
หนูโดนแกล้ง